วันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับกรมสรรพากรนะครับมาแจ้งนะครับ กรมสรรพากรนะครับแจ้งเปลี่ยนช่องทางคืนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปีหกสี่นะครับ สำหรับใครที่ยื่นภาษีปีนี้นะครับกรมสรรพากรแจ้งข่าวการปรับเปลี่ยนช่องทางการคืนภาษีเงินได้บุคคล ธรรมดานะครับปีภาษีสองห้าหกสี่ โดยแนะนำให้ผู้ขอคืนภาษีนะครับ ลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชนกับ บัญชีเงินฝากธนาคารนะครับ และแจ้งความประสงค์ขอรับ คืนภาษี คืนเข้าบัญชีธนาคารนะครับของตัวเองนะครับ ได้นะครับโดยการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับ สำหรับภาษีปีหกสี่นะครับ ความคืบหน้าจากทางกรมสรรพากรแจ้งข่าวการปรับเปลี่ยนช่องทางการคืนภาษีเงินได้ บุคคลธรรมดาปีภาษีสองห้าหกสี่สืบเนื่องจากสำนักงานป้องกันและ ปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ได้มีประกาศว่า แนวทางในการระบุตัวตนและพิสูจน์ทราบตัวตนของลูกค้า และการระบุและพิสูจน์ทราบตัวตนของผู้ได้รับ ผลประโยชน์ที่แท้จริงนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการปราบปรามการทุจริตนะครับ แล้วก็ ส่วน ความคืบหน้านะครับ กรณี เรื่องเกี่ยวกับ การขอยื่นภาษีปีสองห้าหกสี่นี้นะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนช่องทางนะครับการเปลี่ยนช่องทางการขอคืนเงินบัญชีนะครับเออขอขอ คืนเงินภาษีขออภัยด้วยนะครับ ขอคืนภาษีนั่นเองนะครับได้ปรับเปลี่ยนช่องทางใหม่นะครับ สำหรับ ผู้จะขอยื่นในปีนี้นะครับ แล้วก็ส่งผลให้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับ ต้องยกเลิกการรับคืนเงินภาษีด้วยบัตรเงินสด e-money กรณีผู้ขอคืนเงินภาษีไม่ได้เดินทางมารับเงินคืนภาษีด้วยตนเอง ที่สาขาธนาคารกรุงไทย ตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกายนพศสองห้าหกสี่เพื่อให้การพิสูจน์ยืนยันตัวตนของการมารับ เงินภาษีคืนด้วยบัตรเงินสด e-money ที่สาขาธนาคารเป็นไปตามนะครับ ประกาศดังกล่าวนะครับ แล้วก็นางสมหมายสิริอุดมเชษฐ์ที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์การจัดเก็บภาษีหรือกลุ่มธุรกิจพลังงานนะครับ ในฐานะ เป็นโฆษกนะครับด้านเกี่ยวกับกลุ่มธุรกิจพลังงานนะครับ กรมสรรพากรเปิดเผยว่าเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่จะขอ คืนเงินภาษี เงินได้บุคคลธรรมดาปีภาษีหก สองห้าหกสี่ ที่จะมีกำหนดการยื่นแบบแสดงรายการพงดเก้าสิบและพงดเก้าสิบเอ็ดพร้อมขอคืนคืนภาษีตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมพศสองห้าหกห้าถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมพศสองห้าหกห้านะครับ กรณียื่นด้วยแบบกระดาษหรือถึงวันที่แปดเมษายนพศสองห้าหกห้า กรณียื่นผ่านระบบอินเทอร์เน็ตที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ โดยได้เตรียมช่องทางนะครับในการคืนเงิน ภาษี ให้นะครับมีทั้งหมดดังนี้นะครับ หนึ่ง การคืนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่ลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วย เลขประจำตัวบัตรประชาชนสิบสามหลักนะครับกรมสรรพากรจะทำการโอนเงินภาษีที่ได้อนุมัติคืนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร ที่ลงทะเบียนพร้อมเพย์สำหรับบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย ที่ลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับบัญชีเงินฝากธนาคาร และได้แจ้งความประสงค์ขอรับเงินคืนเข้าบัญชี เงินฝากธนาคารนะครับ ดังกล่าวนะครับ ซึ่งเป็นช่องทางที่ ผู้ขอคืนภาษีนะครับ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเลือกใช้บริการในปี ภาษีที่ผ่านมาก็คือปีที่แล้วนะครับ ด้วยการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับ สอง รับการคืนเงินผ่านสาขาธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกสนะครับ กรณีผู้ขอคืนเงินภาษีไม่ประสงค์รับเงินภาษีคืนด้วยการโอนเงินภาษี คืนเข้าบัญชีธนาคารที่ลงทะเบียนพร้อมเพย์กรมสรรพากรจะออกหนังสือแจ้งคืนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ข้อจุดสองหนึ่งนะครับเป็นหลักฐานเพื่อนำไป ติดต่อนะครับ รับคืนที่สาขานะครับ อของธนาคารกรุงไทยนะครับ หรือ ธนาคารเพื่อการเกษตรและ สหกรณ์การเกษตรนะครับ สำหรับติดต่อขอรับเงินคืนนะครับ ก็ธนาคารกรุงไทยแล้วก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับ แล้วก็ผู้ขอคืน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรกรณีผู้ขอคืนภาษีเดินทางไปรับเงินคืนภาษีที่สาขาธนาคารด้วยตัวเอง แจ้งธนาคารคืนเงินเข้าบัญชีนะครับเงินฝากธนาคารที่ลงทะเบียนพร้อมเพย์ กรณีที่ผู้ขอคืนลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชนกับบัญชีเงินฝาก ธนาคารนะครับ หลังจากได้รับหนังสือคือคจุดสองหนึ่งนะครับ แล้วก็สองคืนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงไทยนะครับ ข้อสามนะครับคืนเงินด้วยบัตรเงินสด e-money แล้วก็แจ้งธนาคารคืนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ลงทะเบียนพร้อมเพย์ นะครับ กรณีที่ผู้ขอคืนลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชนกับ บัญชีเงินฝากธนาคารนะครับหลังจากได้รับหนังสือ อ่าคจุด อ่าคจุดสองหนึ่งนะครับ อ่านะครับแล้วก็ สองนะครับคืนเงินบัญชีคืนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธกสกรณีผู้ขอคืนบัญชี สำหรับกรณีผู้ถึงแก่ความตายระหว่างปีภาษี ที่มีคำสั่งศาลและได้รับหนังสือแจ้งคืนคจุดสองหนึ่ง ผู้จัดการมรดกยังคงสามารถมาขอรับเงินคืนได้ที่สาขาธนาคารกรุงไทย ในรูปแบบบัตรเงินสด e-money ได้นะครับโดยแสดงคำสั่งศาลที่เกี่ยวข้องพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนของผู้จัดการมรดก มาขอรับเงินคืนที่สาขาธนาคารนะครับ สาม การคืนเงินสำหรับผู้ขอคืน ที่ไม่สามารถลงทะเบียน พร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ กรณีชาวต่างชาติ และ ห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับ แล้วก็บุคคลวิสาหกิจชุมชนและกองมรดก ที่ยังไม่ได้แบ่งกรมสรรพากรจะออกหนังสือคสองหนึ่งหนังสือแจ้งคืนเงินภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา พร้อมเช็คโดยจัดส่งทางไปรษณีย์ตามที่อยู่บนแบบแสดงรายการให้ผู้ขอคืนเพื่อไปนำเข้าบัญชีเงินฝากที่ธนาคาร กรุงธนาคารเท่านั้นนะครับ สำหรับผู้ขอคืน ได้รับคสองหนึ่งก่อนวันที่หนึ่งมกรานะครับ ก่อนวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าห้าห้า ที่ยังไม่ได้ขอเงินคืนที่สาขาธนาคารและคจุดสองหนึ่งหมดอายุให้ยื่นคำร้องขอออกเช็ค คืนภาษีที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่ กรมสรรพากรจะออกคสองหนึ่ง ฉบับใหม่พร้อมเช็คและ จะทำการจัดส่งไปให้นะครับทางไปรษณีย์นะครับ ให้ผู้ขอคืนต่อไปนะครับสำหรับ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะครับในการขอรับเงินคืนภาษี ขอแนะนำให้ผู้ขอคืนลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน กับบัญชีเงินฝากธนาคารและแจ้งความประสงค์ขอรับเงินภาษีคืนเข้าบัญชีธนาคารดังกล่าวนะครับหากมีคำถามเกี่ยว กับวิธีการและเอกสารที่ใช้ในการขอคืนภาษี นะครับผ่านสาขาธนาคารสามารถติดต่อสาขาธนาคารกรุงไทยและธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์นะครับ ที่ท่านสะดวกนะครับเพื่อไปขอยื่นเรื่องนะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับจากกรมสรรพากรนะครับในการยื่นภาษีปี สองห้าหกสี่ นะครับ ที่เราจะทำการยื่นภายในปีนี้นะครับ อ่าโอเคสุดท้ายนี้ก็ฝากเป็นแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีก็สวัสดี